เห็ดระโงกใหญ่ครับ เก็บน้ำกันครับมันหมานครับ ย่างเขามาในป่า มาพอผู้เพิ่นกับเฮ็ดคอนเทนต์ด้วยกันนะครับ ฝุ่นนะครับ ส่องได้น้อพี่น้องเลย นี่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  โอ้เพิ่งคือออกดอกเดียวเนาะพี่น้องเนาะผักเมกนะครับ ยอดงามๆสวยๆครับสวัสดีครับพี่น้องนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่หน้าผ้าเพื่อนนะครับมื้อนี้ที่หน้าผ้าเพื่อนนะครับสี พาพี่น้องมาเก็บเห็ดนะครับอ่า อยู่ป่าบันเพิงบันซ้ำนะครับตำบลลังแหลงนะครับอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับอ่ามื้อนี้ตรงกับวันที่ยี่สิบนะครับกรกฎาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ได้บ่ได้จังใด ให้พี่น้องไปรุ่นแล้วก็ไปติดตามซอยกันเด้อครับเด้ออ่ะไปน้ำกันเลยครับไป ครับก่อนเฮาสิเข้าป่าคือเก่าคือเดิมครับเก็บใบตองโคมนะครับเนาะ ห้องกระตาครับ พี่น้องครับทิศหน้าผ้าเพื่อนเดินเข้าป่ามาบ่ทันได้พ่อสองเก่า พ่อเฮ็ดนะครับเฮ็ดกอนี่ ดอกงามๆครับ นี่หนึ่งดอก สองดอกตัวนี้ สามดอกเพิ่นเฒ่า ดอกที่สี่แมงบ่งกินเด้อพี่น้องเด้ออ่ะเก็บเห็ดเพื่อนๆกับทิศหน้าผ้าเพื่อนครับ โอ้นี่ดอกหนึงครับพี่น้อง อาโมนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ก็นั่งหลีเห็นหยังล่ะสิ
นี่พี่น้องมาแล้วครับมาแล้ว นี่นะครับพี่น้องอยู่ไกลกันนะพี่น้องเฮ็ดกอคือกันนะครับพี่น้อง ดอกสวยๆงามๆเลยครับ อ่ามาแล้วครับมื้อนี้มาแล้ว มาแต่ มาแต่เขาเลยพี่น้องเด้อ นี่นะครับ ย่างเขามาในป่า มาพอผู้เพิ่นกับเฮ็ดคอนเทนต์ด้วยกันนะครับ ฝุ่นนะครับ ส่องได้น้อพี่น้องเลย ส่องได้เกาะ
เลขาผ้าปวงจ้า
เออ นะครับ แล้วสิมาหรือสิเป็นตาญาติดีเนาะพี่น้องเลย ไปก่อนไปก่อน
จะไผสิตื่นไผเด้อพี่น้อง
พี่น้องเกมเฮ็ดต่อนะครับ หลังจากที่พ่อ ผู้คนมาถ่าย คลิปคือกันมาถ่ายคอนเทนต์คือกันเนาะพี่น้อง อ่าก็เห็นนะครับ บ่ได้ว่ามาถ่ายคอนเทนต์ออกมาหาเฮ็ดนี่แหละ พอเฮ็ดกอ ดอกแข็งๆงามๆนะครับเด้อ มันหมาน้ำกันครับ อ่ะพี่น้อง มาพอเฮ็ด กอแดง อีกดอกหนึ่งนะครับพี่น้อง เฮ็ดกอออกเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับมาแล้วครับ พี่น้องครับ ระหว่างทิศหน้า ทิศหน้าเก็บเห็ดอยู่ เดินมานะครับ เห็นของดีนะพี่น้อง ผักเมกใบใบบักเมกนะครับ ใบผักเมกนะครับ อ่าที่หน้าสิเก็บก่อนพี่น้องสิเก็บไปกินกับอันนั้น กินกับตำหมู โอ้งามๆครับงามๆกำลังพอดีกินพี่น้อง ใบผักเมกเนาะพี่น้อง งามแห้งพี่น้อง นี่คือความ อุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติของป่านะพี่น้องเนาะ หอมๆครับ ใบผักเมก นี่นี่นี่ นี่นี่นี่นะพี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง ผุนต้นหนึ่งนะพี่น้องพูนทางผุน เห็นบ่ใบใบสมๆแดงๆอ่ะพี่น้องเอ้ย อ่ะมอมานเห็ดกับมานผักก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอาเก็บบรรยากาศมาฝากกันครับพี่น้อง พามาเก็บผักเมกนะครับ ยอดงามๆสวยๆใบใหญ่ๆ นะครับเนาะ เห็ดกะ ห่างๆพี่น้อง ก็เลยว่าสิเก็บ สมบักเมก สมผักเมกไง เฮียครับ ไปกินก็ตำหมกฮงเนาะพี่น้องเนาะ บ้านพี่น้องมีบ่ครับแบบนี้ ของเกิดเองตามธรรมชาติเนาะพี่น้อง ปุ่นปุ่นปุ่น งามๆครับ งามเนี่ยงามเนี่ยพี่น้อง มาละเต็มตาละพี่น้อง เต็มตา เต็มตาเลยพี่น้อง พี่น้องเห็ดลังแหลงงามๆนะครับ เยี่ยงไอจีกินก่อน มันมีหมูบ่ นะครับ ดอกสวยๆงามๆครับเห็ดลังแหล่ตัวนี้ หอมๆนะครับ อ่ากินกับสิบฉุนซ้ำเห็ดหอกไข่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าถ้าเพิ่นได้ออกเพิ่นก็สิออกเป็นหมูแต่ว่าตัวนี้ เพิ่นน่าจะเก็บไปแล้วยังดอกเดียวนะพี่น้อง ตอนนี้ทิดนาพาเพลินนะครับได้เดินทางมาที่ป่าที่สองนะครับหลังจากที่เขาป่าแรงนะครับป่าบันซ้ำบันเพิงนะครับตำบลลังแรงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษซึ่งเห็ดมันออกอยู่แต่ว่ามันมันออกบ่ค่อยหลายครับทิดนากับทีมงานก็เลยได้ เปลี่ยนป่านะครับมาที่ป่าบันเปื่อยนะครับตำบลคู่สอดนะครับอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับอ่าป่านี่เพิ่นกะ มีค่าบำรุงในการเขาเก็บเห็ดนะครับคนละยี่สิบบาทนะครับอ่าเพิ่นว่าเห็ดออกนะครับ บ่ฮู้ว่าเห็ดหยังแหน่ออกนะครับเฮาไปลุ้นน้ำกันเลยครับพี่น้องไปครับ พี่น้องดอกแหลกในป่า มันเปื่อยนะครับ ตำบลคู่สอดนะครับอำเภอเมืองนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เห็ดกอนะครับ นะครับมันหมาดอกแหลกขาใหญ่ๆดอกแข็งๆครับพี่น้อง นะครับ มาพอเห็ด จีเห็ดกอครับพี่น้อง นี่ พี่น้อง ครับเนาะ สองปลากันยังได้น้อยอยู่พี่น้อง อ่าลุ่นไปน้ำกันหาไปน้ำกันครับ พี่น้อง เห็ดกอนะครับ ดอกแข็งๆงามๆครับ ไปลุ้นนำกันต่อครับมันหมานครับ ทิดนาพออีกนะครับ กสิมาเห็ดกอนะครับเห็ด เห็ดปวกแดงยังไม่ได้พอเด้อพี่น้องเด้อ ลุ้นนำกันมาน้ำกันเพื่อนๆกับทิดนาพาเพลินครับ พี่น้องทิดนาพอ เห็ดดินนะครับพี่น้อง แข็งๆด้วยกันครับ ดอกงามๆหน่อยๆแข็งๆ นี่ครับเก็บเล็กผสมหน่อยไป นะครับพี่น้อง เห็ดกะทินะครับมันเห็ดปวกขี้เถ้า หรือเห็ดขี้ หรือเห็ดละโงก แต่แต่มองบอลสิเอิญนะครับพี่น้องเนาะ พี่น้องหมานครับมา พี่น้องครับ ที่หน้ามาพอเห็ดละโงกงามๆนะพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิพาพี่น้องเก็บ เห็ดเพิ่นเห็ดป่าบ้านเพิ่นดอกใหญ่พี่น้อง นี่นี่นี่ นี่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  เนาะมาน้ำกันแล้วครับมาครับ นี่นะครับพี่น้องพอเห็ดกออีกแล้วนะครับ ดอกแข็งๆครับพี่น้อง เห็ดปวกแดงเห็ดปวกไฟกับผ้าในพอนะเพิ่นนะครับพี่น้อง อ่าเก็บไปก่อนครับเก็บเล็กผสมหน่อยไปครับ เห็ดกออีกแล้วพี่น้องเห็ดกอเห็ดกอ นะครับเห็ดกอดอกน้อยๆแข็งๆนี่นะครับ นี่นะพี่น้อง เห็ดกอนะครับ อ่ะมันนานครับ เห็ดกออยู่พี่น้องดอกสวยๆแข็งๆงามๆครับ มันมานครับ
โอ้คุณถ่ายคลิปอยู่บ่ลืมไป น้องพ้ออีกแล้วดอกหนึ่งพี่น้อง
พออีกแล้วครับที่หน้าพออีกแล้วพี่น้อง
เห็ดกอจ้า
เห็ดกอเห็ดกอ
บ่ได้พ้อแต่เห็ดเด้อจ้าพูนพ้ออีกดาราอีกท่านหนึ่ง
พูน ดาราอีกท่านหนึ่งฟังบนนะครับ
ดาอยู่ที่
เก็บพลฟังครับพี่น้อง
คนละฝั่งจ้า
อ่ามันมานครับ พี่น้องครับมาพอเห็ดปวกแดงเห็ดปวกไฟนะครับ อ่าคือออกหน่อยแล้วอ้ายเพิ่นเก็บกันครับ อ่าเบิ่งไปน้ำกันครับเถาเบิ่งไง
เอาละค่ะ
<laughs> นี่นะครับ
สองดอกนี่จังบ่เฒ่าค่ะ
ไปสามดอกนะครับพี่น้องอ่ะมาน้ำกันครับมาครับ
หมูใหญ่นะพอได้งัด
พี่น้องที่หน้าพอเห็ดเผิงบักอือเนาะ ดอกใหญ่ๆครับ นี่ นี่นะครับสวยๆครับ พี่น้องที่หน้ายางมาพอ นะครับ เห็ดกอนะครับนี่ นี่นะครับนี่นี่ดอกนึงพี่น้อง เห็ดกอ มองเดียวไกลใกล้ๆกันพี่น้อง ครับ มันๆครับ พี่น้องมาเบิงมาเบิง ที่หน้าพอเห็ดขอไข่ดอกใหญ่ๆเขียวๆงามๆพี่น้อง นี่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  โอ้เบิ่งคือออกดอกเดียวเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าดอกเพิ่นงามอีหลีพี่น้องคุณค่าเบิ่งใหญ่ๆเอฟๆนะพี่น้องเนาะ อ่ะ ดอกนี้หอมๆครับเก็บน้ำกันครับเพื่อนๆกับทิดนาพาเพลินครับพี่น้อง ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับทิดนาพาเพลินนะครับกสิเด ลาพี่น้องไปนะครับหลังจากที่ได้เขามาเก็บเห็ดนะครับบ่ว่าจะเป็นป่าบันพึงบันซ้ำนะครับตำบลลังแหลงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็ ออกจากป่ามานะครับเพราะว่า เห็ดมันบ่ค่อยออกเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ได้เดินทางมานะครับป่าบันเปื่อยนะครับตำบลคูสอดนะครับอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับกะบ่ได้คือเก่าพี่น้องอ่าแต่กะสิได้พ่อพ่อได้แกงพ่อได้นั่น พ่อได้ปนอยู่พี่น้องได้ประมาณนี้นะครับพี่น้องเนาะอ่ากะหาอยู่หากินตามธรรมชาตินะครับที่หน้าผ้าเพื่อนนะครับก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เขามาเบิงมาแง่งนะครับในช่อง YouTube และก็ Facebook นะครับอ่าที่หน้าผ้าเพื่อนคือเก่านะครับอ่าทั้งสองสองช่องทางนะครับอ่าทั้ง Facebook แล้วก็ อ่า YouTube นะครับเป็นพิมพ์พิมพ์คำเดียวนะครับสามารถที่จะค้นหาได้ทั้งทั้ง Facebook และ YouTube นะครับอ่า ฝากพี่น้องนะครับซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับบ่ว่าจะเป็นคลิปคลิปเลี้ยวคลิปยาวคลิปใน YouTube นะครับในต่างๆนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับทิศหน้าก็สิได้เดินทางกลับบ้านไปนะครับอ่าก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ